อ่ะเดี๋ยวมาดูเสี่ยวาครับ ทำการซ่อมถนนแบบฉุกเฉินกันหน่อยครับ หลังจากที่กู้รถตัดอ้อยขึ้นได้โอ้น้ำ นี่ครับ จุดที่ ล้อรถตัดอ้อยครับโอ้โห กระจุยกระจายเลยครับงานนี้ อยู่ติดน้ำเลย ไม่ธรรมดาแล้วครับ พิกัดบ้านหนองปุน ตำบลกระสังอำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับผม กลางดึก ของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมหกสี่ นะครับ อุบัติเหตุรถอ้อย ขับขับมาแล้ว ดิน ทรุดตัวนะครับถนนทรุดตัว เนื่องจากว่าทั้งสองข้างทางนั้นเป็นน้ำครับ โชคดีไม่คว่ำ ทำการกู้โดยโกเปโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด เซียวา แล้วก็ รถวินทีมงานช่างอุ้ยรัตนบุรีจากจังหวัดสุรินทร์ มาไกลถึงแปดสิบโลครับ ทีมรถวิน ลึกประมาณครึ่งเอวครับ จุดที่ล้อรถตกลงไปเนี่ย นิ่มมากไวมาก ว่ารถไวแล้วคนขับไวไฟกว่า นิ่มมาก สุดยอดเลยครับ ฝันว่าถูกลอตเตอรี่จะซื้อสักคันหนึ่ง โอ้โหนี่ครับ สามเมตรครับ จากน้อยๆเนี่ย หงายท้องลงไปนี่ เรียบร้อยละ คลองน้ำน้ำเต็มน้ำชีหนุนครับ เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้ว ดูซิจะหยุดหรือเปล่า กอนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับดูแล้วเรียบร้อย เขยเมืองสตึก เจอกันทีนี่ มีแต่ฉากบูบูทั้งนั้นเลย เอาอาบน้ำหน่อยเอา อาบน้ำอาบน้ำ ดึกแล้วอาบน้ำก่อน ลึกแล้วเนาะ <laughs> ก็ลึกแล้วเนาะนั่นน่ะ จะลงไปบ่ จะลงไปบ่ <laughs> เอาอาบน้ำกลางดึกดินะเอา เล่นน้ำหน่อยเอา ไวมาก โอ้กระจายเลยครับ โอ้น้ำกระจายน้ำกระจาย ยังครับยังยังยังครับ โอ้ไวจริงๆเลย <laughs> โอ้โดนแกล้งแล้วโดนแกล้งแล้ว โดนแกล้งแล้ว ไปแล้วครับ จบภารกิจ เสี่ยวา ก็จะเดินทางไปขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็ กลับบ้านครับ จบภารกิจกู้รถ ตัดอ้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถนนหนทางก็ เละหน่อยรถบรรทุกหนักนะครับรถใหญ่ หลีกเลี่ยงเส้นทางครับ อ๋อยังครับยัง เสี่ยวาบอกเอ๊ะเห็นมันรกๆเดี๋ยวขอรื้อก่อน ขอรื้อให้หมดก่อนเอา ยังครับยังไม่จบครับ ยังไม่จบยังไม่จบ ยังเล่นอยู่ <laughs> โอ้โหน้ำกระจายเลยครับ โอ้กิ่งไม้พันบ่กิ่งไม้พันบ่ทุบ โอ้โห
พี่ตีเห็นเห็นคนขับรถตัดบ่
อยู่ทางพูดละเราเบากับรถวินอยู่ ทางนาพูดละ <laughs> เสียว่า ไม่รู้ตักปลาขึ้นมาบนบกด้วยหรือเปล่านะ ไปตามหาคนขับรถตักแล้วเอ่อรถตัดอ้อยแล้วนะครับ อ้าวนี่ฝั่งของ จุดที่รถแมคโครยืนนะครับผมตักเอาดินตรงนี้แหละมาใส่ถนน นะครับอุดเอาไว้ รถเทรลเลอร์ออกไปหรอบ่
ไปแล้วครับผม
เทรลเลอร์ออกไปรอแล้ว ครับผม ตอนเช้าค่อยออกไปใช่ไหมพี่ อ่า จอดอยู่ตรงนี้แหละปลอดภัย อ่ะก็ขอให้ปลอดภัยครับส่งรถลูกค้าถึง เส้นชัย สำหรับ โกเปโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด ของเสียวา นะครับก็คงจะต้องจากลากันเพียงเท่านี้ เดี๋ยวก็จะได้เจอกันใหม่นะครับได้เจอกันอีก เอายังครับยังครับยังยังไม่จบ ไปแล้ว โอ้ไปแล้วทีนี้ โอเค ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเราไปดูรถวินขึ้น รถสไลด์ สวัสดีครับ